บ้านเต็ม บ้านรักไทย กี่บาทนะ กาแฟนี่เท่าไหร่
ของคุณนะ6ของคุณ60
นี่อะไร40
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ สะพานประวัติศาสตร์ท่าปลาย อ๋อ ระวังทางต่างระดับ
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ไง นี่ไง เออ เยส โนโอเค
ไป มันที่จอดไหมไปจอดตรง
แม่งโก้เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันดิ ถ่ายรูปกันดิ เนี่ยเขาถ่ายกันตรงเนี้ย เยส ฮอดแล้ว นี่ถอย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  เจมถ่ายก่อนเลยเจม จอดเลยถ่ายเลยถ่ายให้เนี่ย ถ่ายตรงนี้ สุดยอดทุกคนถึงแล้ว หอการค้าแม่ฮ่องสอน ผู้พิชิต 1,864 โค้ง อยู่ตรงนี้เอง นี่เห็นไหม รับใบประกาศกันก่อนนะครับ ขอแล้วครับสวัสดีครับ
เนี่ยเขีย
มาเขียนให้
นกระดาษ
โอเค
เอาปลาสั่งน้อง
นามสกุล
แล้วอันนี้
คือที่จะให้พิมพ์ใช่ไหม
ลำพูน
ค่ะลำพูนค่ะ
เดี๋ยวไปดูทะเบียนอะไรนะ
เอา
หนึ่งไก่นี่เห็นป่ะไปดูดิจำไม่ได้ป่ะ
ต้อง
สติ๊กเกอร์แพงกี่บาท อันนี้ได้อย่างห้องครับใบประกาศครับติ๊ก
นี่มอไซค์มัน
ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ สติ๊กเกอร์ซื้อเอาต่างหากหรือไง
ซื้อตังค์
ใช่หนึ่งกอไก่เนน กอไก่นอนเนน
หนึ่งไก่นี่2527
พี่เอาแบบไหนคะมีสามแบบ
ของมีสามแบบเลยเหรอ
สามลาย
ไหน โอ้มาเสือหมอก นี่ก็ต้องมา3 รอบไปทั้งนั้นน่ะ
คือตายหา
ใช่ไหม
ก็เธอก็เอาสามใบก็ได้นะ
เอาแบบนี้ก็ได้มีรีวิว
เนี่ยเหรออันนี้แบบนี้ครับ
เอาเหมือนกัน
แล้วติ๊กเกอร์ซื้อต่างหากใช่ไหม นี่ยังไงครับ
อืมเดี๋ยวเขาจะปริ้นให้
สติ๊กเกอร์เนี่ย
อ๋อนั่นขายต่างหากแผ่นละเท่าไหร่
40เหรอ
อันนี้ล่ะ
40
40เหมือนกัน
เท่ากัน
อ๋อผมเอา
ถ้าอันนี้มันจะทนเอาได้จริงเนาะ
อ่า
จะเป็นลายลน
ผมเอาสองอันเลยหนึ่งอันหนึ่งอัน
อย่างละอัน
อย่างละอัน
ของหนูที่เอา
เออเออมาเอา
นี่60 บาท
เขียนเขียนเพิ่มได้ก่อนชื่อ ถูกเข้า เขียนเพิ่ม เขียนชื่อคุณดิ
ครับ
ใส่ไปเลย
ยาว
ใส่ไปเลย
นามสกุลด้วยเหรอ
อืม
เสร็จแล้วไง ถ่ายรูป
เออหูละ
อันนี้
ไอ้สะพานนี่อยู่ตรงไหนครับ
บ้านกรุงเลยครับตั้งไปบางพี
อ๋อผ่านอยู่เนาะเดี๋ยวไปผ่านอยู่
ผ่านเนาะ อันนี้กี่โมง
อันนี้ใบเดียวครับแล้วก็อันนี้ใบเดียว
140
ครับ ใบประกาศแผ่นหนึ่งแล้วก็ติ๊กเกอร์เป็นร้อยเท่าไหร่นะ
140
140อันนี้แผ่นละ40เนาะ
นั่นแหละ
อันนั้น60
อันนี้60
บอกว่ายาว
Yes
ผู้ติดตามเรียนหัวมาก เห็นไหม มาหลายรอบแล้ว วันนี้
ครับ
ได้ไปประกาศ
ครับ
ถ้ามาเอานี่ได้หลายแผ่นแล้วอะ
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวขอถ่ายรูป
จิรถถูกป่ะชื่อคุณอะ
ถูกฉันเป็นคนบอกคุณ
โอเคถูกครับ
อ้าวโทรศัพท์ ถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับ
คุณเจ้า
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย
แต่3 โมงขาย
4 โมงละ4:07
โอ้ โว้ย
ตะกี้ผมโทรมาผมอยู่ตรงเนี้ยโทรมาขายครับสายพวกน้องเหรอ
น้อง ก่อนเวลาถ้าแม่อยู่คนเดียวนี่มีเวลาครับ
อืมครับ
นี่ถ้ามีน้องฝาแฝดของคนหนึ่งทีมคนหนึ่งครับโทรศัพท์
นี่ฝาแฝดเหรอเนี่ย
จ้ะ
ฮะ เออว่ะ ฝาแฝดเรียนในชั้นไหนแล้วลูกม.4เหรออ๋อ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ เย็ดสำเร็จแล้ว กว่าจะฮอด กว่าสิฮอด